มาแต่น้องบ่าวฮิตบ่
สบายดียามแรงๆสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพอกับสองน้องแคทคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ฝนมื้อว่านี่ฝนตกมื้อนี้อากาศหนาว
เอาบ่หมักแตง
เอ้า บ่ได้จีเจียวใหม่ซ้ำ
กูเก็บหมักพริกตัวนั้นบ่ได้
แกงปลา แกงปลาหยังก็เอิ้นน่ะ ปลากด
กดเหรอ
แกงปลากดพี่น้องใส่หมกบวบหน่อยหนึ่ง
ใส่ผักติ๋วเยอะ
ยังเมาหน่อยมากเนี่ย
ใส่เลยเนาะ
อัน แต่ละว่าเขาไปลาดป่าหัวขะยองป้าจำจะก็ได้
สบายดีพี่น้องนำลงไปพี่น้อง
น้ำลงหัวขะยองนะ
ฝนแห้งพี่น้อง
เอายังลูกไป
สบายดีปะลุงนะลูกหล่ะ
สบายดีชุนลูกตานี่นะ เป็นยังอื่นหัวขะยองมาขึ้นนี่
หนาวพี่น้องเอ้ยลมเย็นจ่อยๆยัง
โอ้ยแมงเมาไต่มือ
แมง
กินข้าวกับต้มอึ่งอยู่สบายดีกินอยู่ข้าวกับต้มอึ่ง
อุ่น ต้มมันไปเห็นกิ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 น มันกิน
เก่งหลาย นั่งดีๆลูกหลานนั่งกินข้าวนะ
กินแล้วล้างเรียบร้อย มันกินต้ม
เอาบ่ บ่
กินข้าวนะ
เจ้านั่น
กินตั้งแต่ช่องถ้วย
ช่างมันเนี่ย
เอาออก ของแกงขมอกระทะ กระตักเบิดแล้วว่ะ
เอาตัวนั้นไปต้มมัน
หมอตัวนั้นเจ้าผัดต้มมันน่ะ
โอ้ยจักเกิดขึ้นมาได้เรื่องง่าย
นอกจากแกงสมอกระทะ ปลาตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยซื้อเมื่อวานนี่ตัวหา10,000
เออ
ยังเมาหน่อยบีมาเซล
ตัวหา10,000กับซีพอกินอยู่ดอกว่ะ เดี๋ยวเอาตัวหนึ่ง
ไฟดับแล้วก็เลย หาไล่ตู้เย็นแบบไปเห็น
เอาไปต้ม
เลย
ตกเช้า
เอาไหนเฮ้ยเสียงมันหวงถังเสียง เอาลูกเอา เก่งลาย
จีนหน้าแดงไปหาฝอกแขกบ่เห็น
ไปนะ
จะมาไปแล้วมาแวเห็นกูอยู่นะฮะ เข้าไปจะเบิดบ่เฮ้ย ไปไปใช้
ได้เอาเอา
นั่งเมา บอกไปใช้ในไหนกูอื่นหาไปบ่มี นั่นแหละโต๊ะ เขาจะมาขอลูกอีก กิน เอา เอาแต่โต๊ะนั่งอ่ะเอาให้ถูก โต๊ะไหนโต๊ะให้กู โทรศัพท์เป็นลูกเอาไปสาวอยู่พุ่น กูลงไปเผาแต่กูนอนเตียงนี่นะจึงมาเห็นไผ่ อืมไปแล้วจับเนาะ
บ่ถึงจนจบ บ่ได้ลูก
ไปได้จังมาบ่เห็นไผ่ว่ะ มาห้องไผ่ก็ใส่หมกอยู่ค่ะ
มาเป็นฟูง
อืมมึงเหมาให้มึงเอาขี่มาใช่
มันเนี่ยมันย่าง ไปเลย ยังเมาตอมนะ
พ่อเอื้อยก็นอนอยู่ตูบหนึง พ่อน้องเทนกับเคยหลายก็นอนอยู่ตูบหนึง
มันคือแหละว่าประมาณเที่ยงคืน เราว่าประมาณเที่ยงคืน
นั่งกินดีๆลูก
พอน้องเทศจะลงเมื่อบ้าน ลงไปบ้าน กูปวดแขนนะกูกินเอง
เดี๋ยวจะกินเดี๋ยวจะได้เอาไว้ กินบัดยำหน้า
ห้ามเนี่ย
ไปนอนน่ะ แล้วบอก เคยหลาว่ะ อื่นก็คั่วใส่ ช่องฟีดไว้ ก็เลยว่าฟีดกับขั้นไฟไปแต่เมื่อวานเนี่ยฮะก็มาคือมื้อนี้มึงก็เอาแหน่อยู่ดอกว่ะ ห่วยมันสละว่ะ มันขึ้นนี่เด้ เอาชิ้นหมอกว่าหาย อย่าต้มหัวขาวตื่นมา ตู้เย็นบอกมีไพ่อยู่จ้ะ ของไพ่รับเนาะหมอตื่นมาไปใกล้เอาอื่นรถ ยืนของย่งอยู่จ้ะ อึ่งคืนเฮ้ยมาสั่น เอาก็กินตัวหนึ่งบางเย็น ต้มไข่ ไอ้ยังบ่ลูกเขาเนี่ย หมดแล้ว หิมหยำลูก
กินเขียด
อมเลยแขวเหียนนะ
กินเขียดพอจะกินตั้งแต่จะกินแต่กุดมันเหรอวะ บ่ว่าจะกินขามัน บ่เห็นตอนนี้เนาะ
เห็น ไม่หานะเอาขึ้นไปเซล เบิดแล้วลูกหละ ไอ้หิบหยำหิบกืนทันลูกข้าแต่เบิ่งนะโอ้ย
อย่าอมอย่าอมแขวสิเหียนนะแขวแม่งเกินแทนนะเว้ย
ไปนอนนะฮะกันหนึ่งเขา
มันก็กินของเป็นนี่นะ
บอกว่าวันนี้สบายเว้ยจะมีคนแต่งกับข้าวให้กิน ต้องใจอยู่ได้หิวอยู่ละบ่าวเอ้ยว่าเขากับห้ากันหนึ่ง
ยังเมาลง
ยังได้สิได้สอดชะโลมไปเห็ดกินเองยังมาเสียบใหม่อยู่
มันมาแกงมาใหม่บอก เรื่องฉลาดเจ็บอย่างผักบกอย่าง หลังกระพุ้ย ตักแล้วก็หม้ออีเจนอะได้แล้วก็มาโทรหาแม่บักแขกให้
เบิดแล้วลูกหละ
ยังไงวะ
อีปีออกแล้วเนาะลูกเอ้ย
ยังมาเขาหันหัวผลเด้อ
เมื่ออื่นให้แม่ใหญ่ปิ้งอัน ปิ้งสม ทำมายอเตี้ย
ว่าพื้นอื่นห้องนะน้องบ่ฮีกับบางหลายๆตัวใด
อันชุดก่อนนี่นะน้องกกเลี้ยนนะเห็นไพ่โค้งเยื่องถึงจะไปเยื่อง ตัวไพ่ คอยยืนเบิ่งว่าเครื่องหึง
อ๋อ
มันเหมือนมันจะไปเยอะ
ครับ
โอ้ยยืนเบิ่งก็ยืนอยู่เฮือนพี่เขาสิหูบ่นอว่ายืนเบิ่ง
อืม
เขาก็บอกป่าดอก
เขาบ่เอาดอกปลาน่ะเขาก็สิเอาอึ่งเอา กบหั่นแหล้ว
กบก็สิเอาได้
เขาเยื่องเวียนไปเวียนมา
อึ่งห้องเอานั่นเวียนเอานั่น
เฮ้ยห้องน้องนั่น เมื่อเขามานั่นห้องน้องน้องวิสลาม ว่าพูดว่าเขาก็เงี้ยงกับอะไรว่าดอกนะ
ปีออกหนนะป้าลุงเห็นเบิดแหละ